อันนี้จอถูกล็อก ครับ ขอสวัสดีครับ มิตรรักเอฟซี พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับ ผมคุณชายพยากรณ์นะครับ มาเจอกับพ่อแม่พี่น้องนะ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 27 พอดีนะครับ มาถือโอกาสมาไลฟ์สดนะครับ มื้อนี้มาเทื่อแรกนะครับ มาไลฟ์สดเทื่อแรกนะ มาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเอฟซีของช่อง sahagon sinna หรือว่าคุณชายพยากรณ์นะครับ เป็นไงครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง ที่กำลังเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมแจ้งเข้ามาให้ทราบด้วยนะครับว่าภาพเป็นจังได เสียงเป็นจังไดนะครับ นะฮะ เพราะว่าคุณชายพยากรณ์ใช้เน็ตจากมันเน็ตประชารัฐนะครับ เพราะว่าคุณชายก็ยังบ่ทันได้รวยอยู่ บ่ทันมีเงินซื้อเน็ตมาใช้ส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ของเน็ตประชารัฐไปก่อนนะครับ นะ เวลากินเข้าไปก็นาทีกว่าๆแล้วนะครับ สิเข้า 2 นาทีแล้ว ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีผู้ใดเข้ามาชมนะครับ คุณชายพยากรณ์มาคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ มาไลฟ์สดคลิปแรกนะ มาพบพ้อกับเอฟซีของคุณชายพยากรณ์นะครับ บอกตามจริงว่า คุณชายพยากรณ์เป็นสายธรรมะ หรือว่าสายบุญนะครับ เบิ่งได้จังไดว่าเป็นสายบุญ เฮาเบิ่งได้จังได เฮาก็เบิ่งได้จากที่เฮาฝักใฝ่ในการทำบุญ ฝักใฝ่ในทางศาสนานะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างอย่างเช่น ที่คุณชายพยากรณ์ได้บริจาคไม้ไปเฮ็ดวัดนะครับ ก็หลายต้นอยู่นะครับ บริจาคไม้ไปเฮ็ดไปสร้างวัดไปสร้างศาลานะครับ อย่างเช่นไม้มะค่านี่ก็บริจาคไปสามต้นแล้วนะครับ นะ แล้วก็ไม้ประดู่บริจาคไปสองต้นแล้วนะครับ ที่บริจาคให้วัด เพิ่นไปเฮ็ดไปสร้างศาลานะครับ นะฮะ เพราะว่าอันถ้าวัดมาขอก็สิบริจาคให้นะครับ นะ คุณชายไวยากรณ์บ่ได้แพงนะครับ ถ้าหากวัดมาขอบริจาค คุณชายก็พอมีก็บริจาคได้นะครับ นะ บริจาคให้วัดนะครับ แต่ถ้าหากว่าชาวบ้านที่มาอยากได้ก็ อันนี้ต้องซื้อนะครับ ต้องมีการซื้อขายนะครับ <laughs> นะ มันเป็นธรรมดานะครับ เฮ็ดไปตามธรรมเนียมตามธรรมดานะ เป็นไงคลิปนี้ โอเคไป เริ่มโพสต์ สำรวจ กำลังเปิดให้ตอบแบบสอบสำรวจ เอา กำลังเริ่มพูด ต้อนรับเข้าสู่ กำลังเปิดให้ตอบแบบสำรวจ อ้าว เฮ็ดจั่งใดต่อ เฮ็ดจั่งใดต่อไป จบหรือยัง อันนี้ แน่ใจไหมว่าคุณจะหยุดการสตรีม